ยินดีกับพระเอกชื่อดังทายาทหมื่นล้านมาแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกดังมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างก็รู้จักและชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับนิวชัยพล โดยล่าสุดได้ออกมาประกาศข่าวดี ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักหมื่นล้านอย่างพระเอกหนุ่ม นิวชัยพล และภรรยาสาวนักธุรกิจ อย่างเมษากิตติมา ที่ล่าสุดวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นิวชัยพลได้ออกมาประกาศว่า ตัวเองนั้นกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว เพราะภรรยาคนสวยกำลังมีลูกคนแรก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ประกาศข่าวดี เบบีมาแล้วจ้า เย่เย่ ไปดูคลิปวินาทีที่เราสองคนรู้ว่าจะได้เป็นพ่อแม่ได้เลยตอนนี้ ที่ช่อง นิวชัยพล ซึ่งหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย แต่เอาเป็นว่าจะใช่ลูกแฝดอย่างที่หนุ่มนิวนั้นเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะ